นี้ครับโรงแรมที่เขตแปดนะก็มาขอความช่วยเหลือครับต้องการให้เอาผู้ป่วยนะครับที่ต้องฟอกไตเร่งด่วนออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนที่เจ็บหลังนะเป็นชาวมาเลเซียออกด้วยนะครับแล้วก็มีคุณยายครับที่เราไปช่วยมาต้องเอาไปรักษานะครับเพราะว่าล้มนะครับอ่าแล้วก็มีพี่ที่แน่นหน้าอกนะครับไปนะเดี๋ยวเราจะเอาออกไปแบบเร่งด่วนจากเขตแปดซึ่งทางออกค่อนข้างยากครับ
ไม่ต้องเข็นเลย คุณน้าคนนั้นนั่งหัวเรือเลยเพราะว่าน้าแกจะ
เลยใหญ่ถ่วงให้ผมหน่อย
ไหวไหว ยังยังไหวไหวไหวเดี๋ยวที่อะไร มา ประคองหน่อยนะ ซ้ายขวา โอเค นั่งเลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดี
เครื่องฟอกไตเครื่องฟอกไตครับไป
ครับ